สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกระเป๋าใบใหญ่ของ Grab นะครับ นี่ใบนี้ใหญ่ที่สุดนะครับ ในบรรดา Grabfood นะครับ ใบนี้ราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เพิ่งจัดมาเมื่อกี้นี่เองนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ ตอนที่เราซื้อมาเขาจะแพ็คมาแบบนี้นะครับ ลักษณะก็คือจะแพ็คมาอยู่แบบนี้นะ ตอนที่เราซื้อมานะ นี่ มันสามารถพับเหลือแค่นี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ไม่ใหญ่นะ ไม่หนักด้วยปุ๊บ เดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับ นะครับ พับลงมาเลย เพื่อให้มันแข็งนะ ปุ๊บ นี่เราจะได้แข็งๆแบบนี้นะครับ ด้านล่าง แล้วก็เราจะใส่แผ่นโฟมนี้นะครับ ด้านข้างนี้นะครับ มันจะมีซิปนะครับ เราก็เปิดซิปนะครับ ยัดไปนะครับ ถ้ายัดไม่ลงก็เอา โอเคครับ ได้แล้วหนึ่งข้างครับ ซาวกันใช่ไหม
เออ ต่าเลย อ๋อมันนายเป็นไอ้นี่มาเลยนะ เป็นฟิวเจอร์บอร์ดเลยนะ
มัน
ไอ้นี่ปานเนี่ยโอ้ปานอย่างเออนี่
มาบาน แล้วก็มุมนี้มุมหน้านะครับ เราใส่ให้ครบสี่มุมเลยนะครับ เหงื่อตกกันทีเดียว แล้วก็แผ่นนี้ก็จะไว้แบ่งแบ่งแบ่งอาหารนะครับ แบ่งล็อกนะครับ นี่ใส่แบบนี้นะครับ มันมีจะจะมีตุ๊กแกมาให้นะครับ นี่ครับตุ๊กแกเห็นไหมครับ จะมีตีนตุ๊กแกมาให้เลยนะครับ ทั้งสองด้านเลย โอ้ย นี่โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบ่งช่องนะครับ แบ่งช่องน้ำน้ำแข็งนะครับ กันน้ำแข็งหกกันน้ำหกนะครับ นี่แบบนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นสายสะพายนะครับ ไว้สะพายกระเป๋านะครับ นี่ตะขอ ไว้ช่วยช่วยกันแบกนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ นี่ นี่ไว้แบกแบบนี้นะครับ ไว้ถือ นี่ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้หรอกครับ เก็บไว้ดีกว่า โอเค โอเค นี่เก็บไว้ นี่กระเป๋าใบใหญ่นะครับ นี่ มันก็สะพายได้นะ มันมีที่สะพายหลังด้วยนะ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะครับ มันสามารถสะพายได้เลยนะครับ นี่เห็นยังครับ โอเค นี่ครับ อืม เห็นไหมครับ สวยงามไหมครับ นี่สะพายได้เลยครับ นี่อย่างเท่เหงื่อตกกันทีเดียวมีไดโนเสาร์ด้วยนะครับ หนูเห็นไหมครับไดโนเสาร์